นี่ครับเริ่มไม่ไกลแล้วครับเริ่มเข้า มาที่หมู่บ้านแล้วครับ มีน้ำตกด้วย ตก <laughs> ไปครับ เอาตกลงเคยมากันหรือเปล่าเนี่ยไม่เคยมาเหรอพี่ดิก็ไม่เคยมาเหรอ จัดไป เนี่ยต่างคนก็ต่างไม่เคยมาก็มากันไม่กี่คนนะครับมีท่านพระอาจารย์พระพิรุณ อยู่ในรถไหม
พี่เอกนอนอยู่ในรถ
ในรถโอเคเดี๋ยวรอคันเขียวอีกคันหนึ่ง เขียวเล็กอีกคันหนึ่งนะ ตอนนี้ช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงกว่าแล้วมั้ง
ใช่ไม่ใช่ถนนแบบ
ประมาณบ่าย 3 โมงครับแล้วก็เส้นทางในการเดินทางลัดเลาะไปก็ลัดเลาะลำห้วยไปเรื่อยๆครับเห็นไหม ลัดเลาะลำห้วยไปครับ เดี๋ยวรออีกคันหนึ่งกำลังเดินทางมาครับนี่เดินทางมา เป็นครับพี่ดินครับเป็นไงครับเป็นไงครับ เป็นไงถามไม่ใช่ชูนิ้วถาม
ไม่ใช่ถนนนะอย่างเงี้ย
<laughs> ไลฟ์ซื้อคำตอบให้ดูเองให้ภาพมันบรรยายภาพเองเนาะ ให้ดูบรรยากาศเองครับรันเดินทางลัดเลาะอย่างเงี้ยครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆครับภาพอาจจะเก็บได้บ้างไม่ได้บ้างขออภัยครับ ต้นอะไรไม่รู้ครับ กำลังตามมา มาแล้วครับเขียวเล็ก มาครบแล้วครับ นะเดินทางมา4คัน นะครับแล้วก็เดินทางต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ถึงแล้วครับสำนักสงฆ์บ้านแม่ก๋อนนะครับแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านแล้วรวมถึงบรรยากาศที่เรากำลังได้เจอไปพร้อมๆกันผมไม่เคยเข้ามาที่นี่แต่ว่าบรรยากาศที่นี่ สุดยอดมากครับสุดยอดมากนะเดี๋ยวผมก็จะ หาอะไรจับให้มันมั่นคงแข็งแรงหน่อยนะก็ตอนนี้เข้ามาที่หมู่บ้านแล้วครับ ให้ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันในระหว่างการเดินทางเข้ามายังที่หมู่บ้านแม่ต๊อบ นะตำบลแม่คงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับบรรยากาศก็ยังคงดำเนินชีวิตไปอยู่เรื่อยๆท่ามกลางสายน้ำภูเขาและก็ ต้นไม้ในวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะครับ ป่าพึ่งคนคนพึ่งป่านะพึ่งพาอาศัยกันครับนี่คือป้ายหมู่บ้านแล้วก็ เราก็กำลังเดินทางเข้ามาแล้วครับ บ้านแม่ก๋อนครับลุ่มน้ำสารวินนะหมู่ที่5ครับ ให้ชมวิถีชีวิตแล้วก็บ้านเรือนที่นี่ที่พักอาศัยที่นี่ด้วยเห็นไหมแล้วก็ชมวิวบรรยากาศที่ผมเดินทางเข้ามานะหน้าตาอาจจะปิดหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดสักหน่อยนะครับเปิดสักหน่อย ด้านข้างบ้านที่นี่ก็ใช้ ไม้นะครับ ดูสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนอาศัยก็เป็นเสาแล้วก็ต้นไม้ก็ต้นใหญ่เสาต้นใหญ่แล้วก็วิถีชีวิตก็กำลังเดินไป นะหลังคาก็ส่วนมากก็จะเป็นตอนนี้ก็เป็นลอนคู่ นะครับส่วนวิถีเดิมๆก็ยังพอมีให้เห็นอยู่นะครับ มุงด้วยตองตึงนะครับช่วงเวลาประมาณนี้ก็ บ่าย 3 โมงนะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำ มาฝั่งของโรงเรียนนะครับแล้วเดินทางข้ามมาแล้วครับตอนนี้กำลังจะขึ้นมาที่โรงเรียน แล้วก็โรงเรียนบ้านแม่ก๋อนครับ วิถีพุทธนะโรงเรียนบ้านแม่ก๋อนนะ ทักทายสมาชิกทุกท่านนะครับชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน นะครับ มาแล้ว ครับ พระอาจารย์พระวิรุณครับ ดูท่ามันซะก่อนดูท่ามันซะก่อน อะไรไอแดง โอเค ฮะ วิดีโอ ครับ จัดไปครับ เฮ้ยใครวะ คุณครูสวัสดีครับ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  สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ดีมีสุขสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่คือบรรยากาศที่โรงเรียนบ้านแม่ก๋อนครับ กว่าภาพอีกรอบหนึ่ง นี่คือภายในบรรยากาศที่ห้องครัวโรงเรียนบ้านแม่ก๋อนครับเดี๋ยวให้พาเพื่อนได้ไปชมบรรยากาศสักหน่อยสวัสดีครับ อันนี้อะไรลูกมาฟักอะฟักเขียวเนาะ
เขียวเขียว
แกงมาฟักนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีจ้า
ปลายอ่ะ นี่มันลันลู
ตอนนี้เราทำอะไรหุงข้าวเหรอ่ะ แกงเหรอ่ะ อันนี้แกงอะไรแกงฟัก
เย็นฟาดฟักปัก
กับอะไรใส่อันนี้เนื้อหมูเหรอ
อะไรวะ
เนื้อไก่
เนื้อไก่เหรออ๋อ เขาเรียกว่าแกงอะไร เดี๋ยว
แกงฟักทองใส่ไก่
บนห้องว่าฟักทอง
ฟักทองใส่ไก่เนาะ
อยู่ไหนมานะ
มานารูนั่นก็คือเอาแกงเหมือนกันไหมก่อน
ค่ะ
เป็นฟรายเป็นฟรายงูขี้อ่ะ
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายลิ้นพันกันพูดไม่ได้
เป็นฟราย เนี่ยที่มาของเป็นฟราย
นะ สุดยอดคลาสสิกแล้วก็ใช้ฟืนในการ ก่อไฟเนาะ
ยังตอนที่ห้องว่าอย่าง
ต้องทำทุกวันหรือเปล่าวันละกี่ครั้งหรือว่าไง วันละ3 ครั้งหนูช่วยมาทำใช่ไหม นะก็
ของวันเย็น
เช้ากลางวันเย็นเลย นะแกงฟักทองใส่ เนื้อไก่ครับ น่าจะอร่อยเนาะ
ไก่นี่ไก่เลี้ยงที่โรงเรียนเหรอ
น่าจะอร่อยนะ <laughs> ฝีมือแม่ครัวนะ
เลี้ยงที่โรงเรียนเนี่ยเหรอไก่
ไม่ใช่ค่ะซื้อมาจากข้างนอก
อ๋อซื้อมาจากข้างนอกนึกว่าไก่แบบเลี้ยงที่โรงเรียนแล้วก็
ข้างล่าง
นี่ก็เชือดกินได้
อันนั้นมันไก่โรงเรียน
กลางวันเนอะใช่ มันไก่พันไข่นะกินไข่ทุกวัน
ต้องทำวันละ3 ครั้ง3 มื้อเลยเนาะแล้วหนูก็อยู่โรงเรียนนี้หรือว่าอยู่บ้านต่างบ้านหรือว่ามาอยู่
อยู่ข้างบ้านแล้วก็มา
อ๋อมาอยู่กินอยู่ที่นี่เนาะอ๋อนี่คืออาหารที่เลี้ยงสำหรับ
อ๋อโรงเรียน
นักเรียนที่อยู่ต่างบ้านที่มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมหรือว่าทั้งหมดเลย
ตอนเช้าอะตอนเย็นนี่ให้เด็กมาไปหอพัก
อ่า อ่า
ก็ตอนเที่ยงนี่รวมกันทั้งหมด
อ๋อรวมทั้งหมดแล้วก็ตอนเย็นก็หอพักเช้ากับเย็นคือหอพักโอเคนะนี่คือข้อมูลคร่าวๆในการ ทำอาหารนะครับที่โรงเรียนบ้านแม่ก๋อนนะก็ผมไม่มีอะไรมากก็คือให้มาชมบรรยากาศที่โรงครัวเฉยๆนะครับก็ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็ข้าวมันไก่ก็เตรียมไว้ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอจัดแจงแป๊บหนึ่งครับ สวัสดีครับอาจารย์ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนักเรียนที่นี่มีเยอะครับมีประมาณหลายคนมีกี่คนไม่รู้เนาะ 86 คนคือนักเรียนทั้งหมด แล้วก็ชาวบ้านที่นี่ก็เยอะ นักเรียน 86 คนหมายถึงว่านักเรียนจากต่างบ้านเข้ามาที่นี่ด้วยใช่ไหมครับอ๋อ ต่างคือมาพักที่นี่เลยเนาะอ๋อโอเคครับก็ไม่มีอะไรนะก็ถามคร่าวๆข้อมูลคร่าวๆจัดไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับที่นี่โรงเรียนบ้านแม่ก๋อนแม่ก๋อนนะครับ ครับผม สุดยอด เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันดีกว่าครับ ครับ ตอนนี้เราถึงกิจกรรมแจกรองเท้าแล้วก็รวมถึงกิจกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับที่นี่ที่บ้านแม่ก๋อนแล้วก็ผมจะพยายามจะเก็บภาพเป็นช็อตๆไปแต่ก็ผมก็ยังไม่รู้เรื่องราวอะไรต่างๆที่เขาบริจาคนะแต่ก็โอเคอย่างที่เห็นก็คือมีรองเท้าแล้วก็มีสิ่งของมียารักษาโรค อะไรต่างๆนี่คือบรรยากาศที่บ้านโรงเรียนบ้านแม่ก๋อนครับด้านบนก็มีข้าวเลี้ยงข้าวมันไก่ครับเดินทางมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยช่วงเวลาประมาณบ่าย 3:30 เดินทางตั้งแต่ก่อนเที่ยงประมาณเที่ยงด้วยซ้ำไปนะโอเค ก็มาเลือกเอาครับ
เอาไปติดกันหน่อยไปติดกันหน่อย
ได้บอ
โอเคดอบาไม่บาถือท่อ ถือท่ออะไรที่เราโก้ลื่นเอง
ไปแล้วครับ
ฮาเล่ฮาเล่
มาแล้วครับ
มานี่เลยค่ะ
กุ้งมา <laughs> มาเดินกับเด็ก <laughs> ผมรักเด็กนะผมรักเด็ก
เอามาลูกได้หรือยังได้หรือยังถ้าได้แล้วไปเลยถือรองเท้าตัวเองไปด้วย
โอเค เอาไป
รองเท้าไปด้วยแล้วก็ไปรับของแต่ที่โอโก้
ไปเลยลูกไป
ไปรับของอ่ะเดี๋ยวที่โอโก้อันไหน อันไหนลองดูโน้นบ้างลูก
ปั๊บ ไป
มาถ่ายแล้วครับครับครับผม
อันไหนเลือกเลยเข้าไปเลือกเลย
ไป เดี๋ยวดูตีนให้เลยเอา ไปนี่ลูกมา
เดินไปทางนู้นให้เขาเดินไปทางนู้นลูก
ครับ
ถ้าสวนนี่ไม่ได้
ไปเอา ห้ามมาไปหลงกันเนี่ยนี่สีเดียวกันเนี่ยมานี่มานี่
ไม่ได้โก้ไม่ได้
เล็กไป ต้องถามซะหน่อยว่าชอบสีอะไรสีเหลือง ลองใส่ดู
ไปนู่นเลยไปหาป้านู่นเลยป้าแก่ๆนู่นแหละ เอาช่วยดูน้องก่อน อันนี้นี่เอาดูลงไหนนะ
เดี๋ยวกลับไปงานนี้อาจจะมีใครเจ็บตัวได้บ้างสักคนแหละ ไม่รู้ว่าใคร
ไม่ได้ไม่ได้ เอานี่ไป ไป จะได้ไหม ได้ไปได้ไป
มาเลยลูกมาเลยมาเลยมาเลย
นาโก้แจกอะไรนาโก้ นาโก้ นาโก้แจกอะไร กระเป๋าสตางค์โอ้ย เอ้ยใส่สตางค์กระเป๋าสตางค์เขาใส่สตางค์อยู่แล้ว แล้วก็พระอาจารย์แจกทุนการศึกษาครับ รวมถึงขนมอะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็เริ่มละเก็บได้ละ
7 คนใช่ไหม
เสร็จครับ เราให้ครบหมดเลยครับ
ก็ที่เหมือนที่อสั่งไว้ก็ประมาณเบอร์7เบอร์8เบอร์8
ได้ครบยัง
ยกเจ้าคืนเด้น่ะ
หนูนะแย่งขนมกิน แย่งขนมเด็กกิน
อันนี้เหลืออาจารย์เลย
เขาใส่ตุ้มหูเอา อะไรพัน ใส่หัว
ใบไม้เลย
ใบไม้บไดเนาะ
ยาไว้จะไม่ให้รู
อ๋อไม่ให้มันตันเนาะ งง อันนี้หมางง ทำไมเองเดินอย่างนั้นนะฮะทำหน้าไว้ ไม่รู้ <laughs> มันไม่นั่น
ได้เหรอ
ได้แล้วนั่งกับที่เลยจ้า
เดี๋ยวเอาไปห้อยคอไว้ก่อนรอให้โตกว่านี้นะค่อยใส่
คนที่ยังไม่ได้เนี่ยก็รองเท้า
ตอนนี้เราจะได้2อย่างคือได้รองเท้ากับได้ของที่พระอาจารย์เขาแจกเด้อถ้าได้แล้วก็ไปนั่งที่เดิมก่อนนะ
เอาแนว ถ้าใส่ไม่ได้ก็เอาไปห้อยคอไว้ก่อนรอโตได้ลูกนะ
ดู หยิบเอาเลยลูกหยิบเอาเลย ครบยัง
โอ้ป่ะ
โอเค
ไม่มาอีกเท่าไหร่นะ5ใช่ไหม
7 คนค่ะ
7 คนไม่รู้เบอร์อะไรไม่รู้นะก็ตอนนี้ก็แจกรองเท้ากับขนม เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ยังเหลือเด็กๆที่ยัง ไม่ได้มาร่วมณเวลานี้อาจจะติดธุระหรือว่าอะไรต่างๆนะครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย4 โมงบ่าย 4 โมงที่ดูบรรยากาศด้วยเห็นไหมครับก็มืดแล้ว นะส่วนมากก็กลับไปด้วยก็มีครับ โรงเรียนบ้านแม่ก๋อนครับ ข้าวโพดครับ ข้าวสาลีหรือว่าข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดครับไปหักที่ในสวนสวนก็อยู่จากที่นี่ไปบอกไก่เนาะ
สวนอยู่ติดนา
ติดนาเลย น่ากินเนาะ เอาต้มกินเนาะ
เห็นแล้ว
มอบยาครับ ข้าวสาลี
เสร็จแล้วนะ
ครับผม ไปนะครับ ข้าวสาลีครับ ให้ชมบรรยากาศนะครับผมอาจจะไม่มีเวลาได้เที่ยวเข้าไปในหมู่บ้านของบ้านแม่ก๋อนแต่ว่าอยู่ที่โรงเรียนถ่ายทอดบรรยากาศของภาพที่สื่อออกไป ในสิ่งที่ผมพยายามกำลังสื่อออกไปฮะก็ ให้ชมเป็นบรรยากาศนะครับที่หมู่บ้านแม่ก๋อน นะที่นี่ก็จะมีประชากรที่ กระจายกันอยู่ไป น่าจะเป็นหย่อมๆนะตามลัดเลาะตามลำน้ำเข้าไปส่วนมากก็จะเห็นปลูกต้นมะพร้าวเห็นไหมแล้วก็มีต้นส้มโอ มะม่วงครับเป็นหลักแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะล้อมคอกเขาปลูกนะพวกอะไรอะปูเลยพวกอะไรต่างๆนะครับ ภาษาพื้นบ้านนะแต่ว่าภาษาอะไรก็นะเขาว่ากันไปนะครับแล้วก็มีมะละกอครับ ผมยืนอยู่ที่บนอาคารใหม่หลังใหม่ของโรงเรียนนะครับ แล้วก็จะแผนกล้องให้เพื่อนๆได้ดู นะก็ ที่บ้านแม่ก๋อนแห่งนี้ครับบรรยากาศสุดยอดตอนนี้สายฝนกำลังโปรยปลายไม่แน่ใจว่าตอนที่ เรากำลังจะเดินทางกลับเราจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะครับ ฝนที่กำลังจะตกมา ตรงโน้นเห็นไหมช่วงเวลาของประมาณ 4:30 เดี๋ยวน่าจะไปถึงที่พักก็ประมาณสัก 3 ทุ่ม สัก 4 ทุ่มกว่า 5 ทุ่มนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งครับ สุดยอดหลังคาเขาก็ส่วนหนึ่งก็มีส่วนน้อยที่เป็น กระเบื้องหลังคาลอนคู่นะครับแต่ว่าส่วนมากเขาจะมุงด้วยตองตึงนะครับ ตองตึง บรรยากาศสุดยอดครับ ด้านโน้นก็มีครับหมู่บ้านเป็นบ้านนะก็ เป็นกระเบื้องลอนคู่แต่ว่าวิถีชีวิตก็ยังดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยแบบฉบับของชนเผ่าปากยอนะครับที่นี่ ชนเผ่าที่รักสงบครับ นี่คือแทงน้ำเขาก็มีอยู่ด้วยกัน3-4 แท้งแท้งใหญ่เลย โอเค ข้าวมันไก่ครับ แข็ง ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยเองผมช่วยเอง
ทำไงดีอ่ะมันมาแล้วอ่ะ ตอนร้อนมันก็น่าจะโออยู่แต่ว่ามันเย็นมันก็เริ่มแข็งขึ้นมา
มันทำยากพี่ข้าวมันไก่อะเชื่อผม ผมเรียนมา น้ำจิ้มใครที่อยากกินเผ็ดนะลูกมาเอาพริก
มันมีพริก
ได้นะครับ
ใช่ เติมได้น้ำจิ้มมันเติมได้ พี่เอก เขายังครั้งแรกที่นี่อ่ะ เราก็แบบนั้น
เอาเลยครับ
พร้อมครับครับ ครับผม
ครับผมกลับงานอ่ะ อ๋อเขากำลังงงอยู่นี่คืออะไรถามผมได้ถามผมได้ เอา
แข็ง
ช่วยดูแล แม่ครัว
มีคนมาเคยมาเลี้ยงไหมข้าวมันไก่ มีไหม ไม่มีเหรอ นี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม กินเยอะๆนะ
โอ้โหเล่นน้ำครับ เล่นน้ำเหรอ พี่เล่นด้วยคนได้ไหม ไปเล่นด้วยคนเด้อ เล่นด้วยคนเด้อ เด็กๆเขาเล่นน้ำนะช่วงเวลาประมาณ5 โมงเย็นเขาเล่นน้ำตอน5 โมงเย็นว่ะ
น้ำลึกอ่ะ
โอ้ลอยเลย สนุกเชียว ไม่หรอกพี่อยากอาบน้ำตอนเนี้ย รู้สึกเหนียวเนื้อเหนียวตัวแล้วกัน
พี่ลงเลยค่ะ ลงเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้หนูนาโชว์กระโดดน้ำ อ๋อ
เขาอยู่บ้านไหนกันนะเขาไปเรียนที่นี่ตั้งใจ
ก็จากที่นี่ อ๋อหนูนาไป ซื้อทุเรียน
ไปไม่ทันอ่ะ นั่น โอ้โห
ความสุขของเด็กๆนะ ก็ได้ลูกบอลที่ โรงเรียนได้บริจาคมาครับ ก็เล่นน้ำกันตอนเย็น
องค์ประกอบหลายอย่างเนาะ
แล้วมันก็ไม่ถึงเวลาปกติจริงๆอ๋อบ้านมันเป็นนี่ก็
หน่อย <laughs> เจอกัน
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมมานอน
เออจะมานอน
มาแล้วนะ
โอเค
บ้านนี้ก็ได้บ้านนี้ก็ได้
นอนโรงเรียนได้ไหม
นอนโรงเรียนได้ไหมวะ
<laughs>
นอนกับกู ไปแล้วครับ
ไม่ได้ ก็มันสูงนั่งรถไม่ได้เลย
นะ
กูคนอย่างคนสารคามเนี่ย ไม่ยายมาอยู่ในพี่ลำเหลือ
สารคาม
โอ้แสดงว่าน้ำมันแรงมากก็ทำขัด
มันต้องมีช่วงน้ำหลากก็ เขาก็ช่วงน้ำฝนนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวหม้อละเรามาหมดแล้ว
มาแล้วครับสองใบ โอ้โหถ้ามันมาได้หม้อไปหลวงพ่อเชิดนี่เครียดอีกแล้วคราวที่แล้วไปหายใบใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ
ที่เราไปนั้นน่ะที่ไป
ใจดี